รู้ไหมครับว่าแต่ละวันเกือบทุกวันมีคนปรึกษาทนายรณรงค์ เพจทนายคู่ใจเกี่ยวกับกรณีที่ตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ อยู่ตลอดเวลาและพอตั้งครรภ์เสร็จแล้วฝ่ายชายเขาไม่รับผิดชอบนี่แหละครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทย วันวาเลนไทน์ปีนี้จะเป็นหนึ่งในคนที่โทรหาผมหรือเปล่าหลังจากนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับทนายรณรงค์แก้วเพชร มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งครรภ์เกี่ยวกับกรณีของผู้หญิงเกี่ยวกับกฎหมายใหม่บ้างคือช่วงวันวาเลนไทน์ก็เป็นที่เข้าใจดีนะว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวบางครั้งก็อยากแสดงออกทางความรักก็อาจจะเป็นมีเพศสัมพันธ์กัน ก็ แนะนำว่าควรคุมกำเนิดแล้วก็หาวิธีป้องกันโดยใช้ถุงยางอนามัยด้วยนะป้องกันทั้งการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์หรือป้องกันทั้งการติดเชื้อที่ไม่พึงประสงค์ด้วยนะครับ ทีนี้ไหนๆก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งครรภ์หลายๆคนก็ถามกันมาครับมันมีกฎหมายใหม่เพิ่งประกาศใช้ออกมานะคือตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดที่สัตหีบ ที่หาดนางรำ หาดนางรำหาดนางรองนะฮะแต่ที่นี่เขาอนุญาตให้หมาเข้าได้นะหมาก็เลยติดตามมาด้วยนะ เขามีมีมีการตั้งคำถามมาเยอะนะครับกรณีของกฎหมายทำแท้งฉบับใหม่ที่ใช้ ใช้ในกรณีไหนบ้างกฎหมายทำแท้งฉบับใหม่ที่มีการประกาศกันมาผมว่าหลายๆคนก็คงเคยเจอข่าวแล้วน่ะ คำว่าการทำแท้งเนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงการทำแท้งเสรีนะครับ ไม่ใช่ทำแท้งเสรีไม่ใช่ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณตั้งครรภ์ ไม่ใช่ว่าวันนี้น้องผู้หญิงตั้งครรภ์น้องเดินไปหาหมอให้หมอทำแท้งเลยเนี่ยไม่ใช่นะครับมันมีเงื่อนไขมันมีเหตุผลอยู่นะครับ คือเดิมที่ต้องมีการแก้ไขกฎหมายเนี่ยเพราะว่าเดิมนะครับการทำแท้งเนี่ยมันผิดกฎหมาย ใช่ครับ เดิมเนี่ยการทำแท้งผิดกฎหมาย กฎหมายเขียนไว้เลยว่าการทำแท้งหญิงโดยหญิงนั้นจะยินยอมหรือไม่ในผิดกฎหมายผิดกฎหมายอาญาด้วยมีโทษจำคุกด้วยหมอถูกดำเนินคดีเนี่ยนะครับ ตอนหลังก็เลยมีการแก้ไขกฎหมายใหม่นะครับ คือเดิมเนี่ยประมวลกฎหมายอาญามาตราสามศูนย์ห้ามาตราสามศูนย์หนึ่งมาตราสามศูนย์สองมาตราสามศูนย์สามในหมวดเกี่ยวกับการตั้งครรภ์เนี่ยนะครับแล้วก็มีการทำแท้ง มาตราสามศูนย์ห้าเนี่ย มันมีกฎหมายบอกบอกมานะครับว่า ถ้าการกระทำความผิดคือการทำแท้งเป็นไปตามหลักการทางการแพทย์ผู้กระทำไม่มีความไม่มีความผิด คือกฎหมายกฎหมายเนี่ยบอกเอาไว้ว่าถ้าการทำแท้งเกิดจาก เกิดจากหมอ ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์การทำแท้งนั้นไม่มีความผิดคือเดิมมันมีความผิดนะฮะเดิมมันมีความผิดทีนี้ มันก็มีเงื่อนไขนะครับมันมีเงื่อนไขอย่างมากเลยนะครับ เอ่ออย่างแรกเลยนะครับ ที่สำคัญมากๆเลยคืออายุครรภ์ของผู้หญิงเนี่ยไม่เกินสิบสองสัปดาห์ สิบสองสัปดาห์กี่เดือนวะเอ่อเดือนหนึ่งประมาณสักสี่สัปดาห์กว่าเนาะสิบสองสัปดาห์ก็ประมาณเกือบเกือบสามเดือนไม่เกินสิบสองสัปดาห์ และฝ่ายหญิงยินยอมที่จะให้มีการยุติการตั้งครรภ์ ถ้ากรณีหญิงอายุหญิงครรภ์เกินสิบสองสัปดาห์แต่ไม่เกินยี่สิบสัปดาห์ ยืนยันจะยุติการตั้งครรภ์หลังจากการตรวจ อันเนี้ย จะต้องให้เป็นไปตามหลักหลักเกณฑ์ที่แพทยสภากับกระทรวงสาธารณสุขประกาศมาหลังจากนี้อีกทีหนึ่ง แต่ณกฎหมายปัจจุบันคือไม่เกินสิบสองสัปดาห์ การทำการการที่จะทำการที่จะทำแท้งได้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นกรณีที่กรณีที่หนึ่งนะแต่ผู้ไปต้องยาวไม่เข้าประเด็นนาทีกรณีที่หนึ่งนะผู้หญิงคนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยยืนยันที่จะทำแท้งและการยืนยันและเหตุผลที่ตั้งครรภ์ตัวนั้นมาจาก ปัญหาสุขภาพคือถ้าสุขภาพผู้หญิงหรือสุขภาพของเด็กแนวโน้มดูแล้วมีปัญหา อย่างเช่นว่าครรภ์เป็นพิษถ้าไม่ทำแท้งถ้ายังปล่อยให้เด็กคลอดหรือว่าให้ตั้งครรภ์ต่อไปแม่อาจจะเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยได้ กับอีกกรณีหนึ่งฝ่ายหญิงถูกข่มขืนกระทำชำเราถูกอนาจารถูกพรากผู้เยาว์ เป็นเหยื่อในคดีค้ามนุษย์ที่ถูกล่อลวงไป เป็นต้นนี่คือสองอย่างนะที่กฎหมายอนุญาตให้ทำแท้งได้ถูกกฎหมาย แล้วก็อายุครรภ์ไม่เกินสิบสองสัปดาห์ ทีนี้ครับ มีคนถามว่าอ้าวอันนี้คือนักข่าวช่องวันก็ถามมานะหากทำแท้งด้วยเหตุผลอื่นๆเช่นฝ่ายชายไม่ยอมรับ ไม่รับเป็นลูกเป็นลูกหรือกลัวพ่อแม่รู้และลงโทษเมื่ออายุครรภ์ที่เด็กใกล้คลอดมีความผิดหรือไม่อย่างไรมีบทลงโทษอย่างไรบ้างก็คือผู้ชายท้องแล้วทิ้งไงนะ แล้วก็ผู้หญิงกลัวพ่อแม่รู้อย่างเงี้ยไปทำแท้งได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับเพราะว่าเงื่อนไขทางกฎหมายบอกว่า ถูกกระทำทางคดีอาญาคือโดนข่มขืนถูกอนาจาร เป็นเหยื่อคดีค้ามนุษย์ถูกพรากผู้เยาว์ หรือ ปัญหาด้านสุขภาพของผู้หญิงเองแค่สองอย่างเท่านั้นนะครับนอกเหนือถ้าเกิดผู้ชายทิ้งท้องแล้วทิ้งเนี่ยกฎหมายไม่ดูแลให้นะฮะไม่ให้ทำแท้งนะครับ ไม่ได้เสรีขนาดนั้นนะครับคือให้ทำแท้งตามกฎหมายแต่ไม่ได้เสรีขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ครับ ในกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้งและถามถามว่าถ้าเกิดหมอไม่ทำแท้งให้อ่ะ หมอไม่ทำแท้งให้จะมีผลยังไงบ้างแหมอัด YouTube ไปก็ต้องนั่งดูลูกเล่นน้ำทะเลไปอาจจะเห็นสายตามองไปบ้างนะคือดูเด็กเล่นน้ำเล่นทรายด้วย การทำแท้งเองหรือทำแท้งเถื่อนมีโทษหรือมีอันตรายอย่างไรบ้างนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตราสามศูนย์หนึ่งผู้ใดทำให้ตนเองแท้งลูกคือหมายถึงว่าผู้หญิงเนี่ยทำให้ตัวเองแท้งลูกมีความผิดตามกฎหมายระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับมาตราสามศูนย์สองผู้ใดทำให้หญิงแท้งก็คือ คือเดิมเนี่ยเอ่อเอากฎหมายปัจจุบันก็ได้จะได้ไม่งงนะผู้ชายหรือว่าคุณหมอทำให้ผู้หญิงแท้ง ทำให้ผู้หญิงแท้งนะครับ ระวังโทษจำโดยหญิงนั้นยินยอมด้วยนะคือผู้หญิงเนี่ยอยากจะแท้งแล้วก็ให้ผู้ชายไปซื้อยามาให้หรือให้ผู้ชายหรือให้คุณหมอหรือให้ใครก็ตามเนี่ยจะผู้หญิงผู้ชายไม่รู้แหละมาทำให้เขาแท้งบุตรเนี่ย ระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าได้รับอันตรายสาหัสจากการทำแท้งก็มีโทษเพิ่มขึ้นไปอีก เป็นไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถ้าทำให้เสียชีวิตก็โทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาท ที่เล่ามาเนี่ยยอมความไม่ได้นะครับอันนี้คือกรณีผู้หญิงยอมให้ไปซื้อยาขับอ่ะเออ ซื้อยาขับอ่ะ ทีนี้ครับ กรณี สถานพยาบาลเถื่อน หรือ สถานพยาบาลที่ไม่ได้รับอนุญาตมีความผิดตามกฎหมายไหมถ้าเกิดมารับทำแท้ง คือเพื่อนผมอ่ะเคยไปทำแท้งแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะผมบอกว่าเวลาจะทำแท้งกันอย่างเงี้ยก็จะมีการส่งซิก ส่งซิกจาก จากเอ่อหมอในโรงพยาบาลปกติเนี่ยไม่บอกแล้วกันว่ารัฐบาลหรือเอกชนบอกว่าให้ไปที่ติดต่อตรงนี้ตรงนี้ จะมีจะมี คนที่รับทำแท้งให้ ก็ เขาก็ไปตามที่บอกแล้วก็ไปเสร็จปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำให้ก็ใช้เวลาไม่นาน ซึ่งอันนั้นผิดกฎหมายนะอันนี้คือทำแท้งเถื่อนนะซึ่งปัจจุบันก็ยังมีอยู่ คนที่สถานพยาบาล สถานพยาบาลที่ไม่รับอนุญาตแล้วไปทำแท้งที่ไม่เข้าเงื่อนไขที่ผมว่ามาคือไม่ถูกกระทำชำเราไม่ เอ่อแม่หญิงยินยอมไม่ถูกกระทำชำเราไม่เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพแล้วไปทำแท้งเขาเนี่ย มีโทษหนักถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตประกอบสถานพยาบาลนะครับแล้วก็มีโทษจำคุก ไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนและให้ศาลสั่งริบ บรรดาสิ่งของที่ใช้ในการประกอบกิจการสถานพยาบาลด้วยก็ได้นั่นแปลว่าของที่ใช้ในการทำแท้งเนี่ยศาลสั่งยึดด้วยนะครับ ถ้าคนทำแท้งไม่ใช่หมอมีความผิดตามพรบวิชาชีพเวชกรรมอีกโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทพรบวิชาชีพเวชกรรมมาตราสี่สิบสามมาตรายี่สิบหกนะครับเขาบอกเอาไว้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ไปทำแท้งคือบางครั้งเนี่ย คนทำแท้งอาจจะเป็นเจ้าที่ทางการแพทย์ที่เห็นหมอเห็นพยาบาลทำกันมาแล้วก็เลยไปเรียนแบบบ้างนะคือมีความรู้แต่ไม่มีใบอนุญาตผิดกฎหมายครับ แม้ว่าผู้หญิงจะยินยอมก็ตามนะ นี่แหละครับคือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้งมีสติก่อนนะครับทุกครั้งที่จะมีการมีเพศสัมพันธ์กันเพราะอย่างที่ผมบอกครับ ผมก็ทำใจลำบากนะเวลาพี่น้องผู้หญิงโทรมาถามบอกว่าเออ ผู้ชายไม่รับผิดชอบ หนูทำไงได้บ้าง ทำแท้งได้ไหม หรือจะเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรได้ไหมอ่ะไหนๆก็มาผมก็ทนายความรณรงค์ก็คงต้องบอกอย่างหนึ่งสิทธิตามกฎหมายนะถ้าไม่ทำแท้งก็ต้องรอให้เด็กคลอดมาก่อนแล้วก็ไปฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตร แต่นั่นก็คือ ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยเป็นระบบกล่าวหาเมื่อคุณจะเอาค่าเลี้ยงดูบุตรคุณก็ต้องจ้างทนายค่าจ้างทนายก็ไม่ได้ถูกครับไม่ใช่บาทสองบาท แต่ถุงยางอนามัยเนี่ยราคากล่องละไม่กี่บาท เลือกเอาแล้วกันว่าน้องจะเอาแบบไหน ทนายรณรงค์เตือนด้วยความหวังดีกดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook กดกระดิ่งกด Subscribe ถ้ามีโฆษณาก็รบกวนกดโฆษณาให้ด้วยนะครับอย่ากดข้ามนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้เข้ามาติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มาดูลมทะเลกันหน่อย พระอาทิตย์กำลังตกเลยตอนนี้ เป็นไงครับสวยไหมครับ นานๆต้องหาบรรยากาศมาวิ่งเล่นกันบ้างนะฮะ แฮปปี้วันวาเลนไทน์นะครับทุกคน